ก็คงไม่ต้องอะไรมากก็คือสารงานเก่าให้ได้นะให้สำเร็จให้ได้ที่ผู้ว่าวิเชียรเขาวางไว้ นะทำให้ดีที่สุดนะโดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะฮะ กรณีที่กำลังขอ ซื้อวัคซีนนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของกระทรวงมหาดไทยแล้ว ว่าจะพิจารณาอนุมัติยกเว้นยังไงบ้างนะฮะ
อืม
เมื่อกี้ก็พบท่านนายกอบจเหมือนกันท่านก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่เลย สื่อเนี่ยผมถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญมากนะฮะที่จะช่วยในการ สร้างการรับรู้สร้างความตระหนักนะฮะแล้วก็เชิญชวนให้กับพี่น้องชาวนครราชสีมาเนี่ย ลงทะเบียนวัคซีนกันเยอะๆนะฮะยิ่งลงมากนะก็จะยิ่งได้มากผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะฮะ นะแล้วก็มาช่วยกันแล้วกันนะทำให้โคราชเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนะครับ
ท่านผู้ว่าคะแม้เวลาจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะในเรื่องท่านดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยท่านจะทำอะไรให้มันดูเป็นรูปธรรมได้ไหมคะนี่ท่านถ้าท่านคิดว่า
ก็รูปธรรมที่สุดก็คือจะ ทำเรื่องโควิดให้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะพยายามที่จะสกัดกลุ่มเสี่ยงพื้นที่เสี่ยง
อ่า
นะฮะกิจกรรมเสี่ยงต่างๆนะฮะไม่ให้เข้ามาในพื้นที่เราได้โดยเฉพาะเรื่องของโรงงาน นะเราคงทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้ที่สระบุรี
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยจะต้องเดี๋ยวผมก็ต้องคุยกับทีมทางสวัสดิการเหมือนกันนะครับว่ามีมาตรการแต่ละแห่งแต่ละโรงยังไง กรองคนยังไงคัดคนเข้าทำงานยังไงบางแห่งอาจต้องมีการสเปรย์น้ำสเปรย์รถไหมต่างๆไป นะฮะ
อืม
นี่คือกลุ่มหนึ่งนะฮะกลุ่มสองที่เราต้องพยายามป้องกันให้เกิดให้ได้ก็คือกลุ่มเรือนจำนะฮะที่นี่มีตั้ง4เรือนจำ นะฮะนี่ฮะจะพยายามบล็อกในกลุ่มเสี่ยง ต่างๆได้นะฮะ ที่เรายังเป็นห่วงอยู่ซึ่งเราไม่สามารถที่จะบล็อกได้ก็คือการเดินทางไปมาระหว่างพี่น้องประชาชนแล้วก็คนจากกรุงเทพคนจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยอาจจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น นะฮะหนีร้อนมาพึ่งเย็นก็คือว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของเตียงบ้างอะไรบ้างจะเห็นภาพอยู่เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็จะออกมานะตามจังหวัดต่างๆนะฮะ ก็ต้องคงต้องเชื่อมกับทางอำเภอนะฮะในการชุมชนหมู่บ้านเนี่ยในการสกัดคนเหล่านี้คำว่าสกัดก็หมายถึงว่าต้องลงทะเบียนให้ได้ สอบถามที่มาที่ไปให้ได้ ถ้ามาจากพื้นที่